วันนี้ก็เป็น วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรม สิบห้า ค่ำ เดือนสิบ ก็คง ในเวลา การสมาทานจำพรรษาของพระภิกษุนั้น อีกเพียงหนึ่งอุโบสถ หรือว่า สิบห้า วันเท่านั้น ซึ่งการประพฤติปฏิบัติ นะ ของพระภิกษุ สามเณรที่จำพรรษานั้นที่มีความตั้งใจ ทำความเพียร พยายามปฏิบัติ ภาวนาฝึกจิตฝึกใจ ของเรานั้นให้มันดีขึ้น ซึ่ง เราต้องเพียรพยายามหรือมีความอดทน อดกลั้นอย่างมากทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะมีเอกลาภที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั้น แต่เราก็ไม่ทิ้งการบิณฑบาต เป็นวัดปฏิบัติ หรือเราจะถือธุดงค์ยิ่งขึ้นไปเช่นว่าฉันอาสนะเดียว หลังจากที่ ฉันแล้วเราลุกขึ้นมาแล้ว เราก็จะไม่ฉันอะไรเพิ่มอีกแล้ว ตัดไปเลย แล้วเราฉันเฉพาะที่บิณฑบาตได้ แม้ว่าทางวัดก็จะมีอาหารบางอย่างมีอาหารพิเศษ แต่เราอดทนน่ะ เราฉันเฉพาะที่เราบิณฑบาตได้มาจะมากจะน้อย เราก็พอใจยินดีตัด ความคิดนึกปรุงแต่ง ในเรื่องของการขบการฉันออกไป เราก็มีเวลานะมีเวลา ที่จะนั่งสมาธิ มีเวลาที่จะปฏิบัติ ทำได้มากขึ้น คือเราไม่ส่งจิตส่งใจของเราไป เกี่ยวกับรสชาติของการขบการฉัน อันนี้ก็เป็นธุดงควัตรเครื่องขัดเกลา มีความมักน้อย มีความสันโดษ ในการขบฉัน แล้วต่อมาเนี่ยอย่างเช่นวันนี้เป็นวันพระเป็นวันอุโบสถด้วย แล้วก็เป็นอุโบสถ ก่อน ที่จะถึงวันปวารณาออกพรรษา นะพระภิกษุก็ปรารภความเพียร บูชาพระพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้นน่ะมีความเสียสละแม้ว่า เลือดเนื้อของพระองค์จะเหือดแห้งไปก็ตามที แต่พระองค์นั้นไม่ละความเพียร ตั้งใจที่จะ นะบรรลุความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ นี่เรียกว่า เป็นมหาบุรุษใจเพชร ที่มีหนึ่งเดียวในสากลจักรวาลนี่แหละ ที่ท่านไม่ย่อท้อต่อความเพียรพยายามเลย เพราะฉะนั้นพระภิกษุก็ดี หรือผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร จะเป็นฆราวาสญาติโยมถ้าเห็นภัยแล้วก็ ปฏิบัติภาวนาปรารภ ซึ่งความเพียร นั่นโดยที่ว่าโดยพระเนี่ย ก็จะคิดว่าเพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่นหรือทั้งประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เพราะพระเป็นผู้ได้รับ ซึ่งปัจจัยสี่ของญาติโยมนั้นที่นำมาถวาย เมื่อเราคิดถึงว่าถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ญาติโยมก็จะมีอานิสงส์ แห่งการถวายปัจจัยสี่ นั้นเราคิดถึงประโยชน์ของเราเองเพื่อการที่จะขจัด จิตใจของเรานั้นให้พ้นจากความ โลภความโกรธความหลง การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสมกับเจตนา ที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้ถวายปัจจัยสี่มาให้เรา เราไม่ต้องไปเหนื่อยในการหาทรัพย์ ทั้งหลายมา แต่ว่าหน้าที่หลัก อาชีพหลักของเรานั้นก็คือการปฏิบัติภาวนาฝึกจิตฝึกใจ เราก็ปรารภซึ่งความเพียรตั้งใจ ถือที่เรียกว่าเนสชิก ธุดงควัตร คือการปฏิบัติที่ ไม่เอาหลังนี้เอนลงกับพื้นตลอดทั้งคืน นะก็ลองฝึกดู ยิ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ มันแรมสิบห้าค่ำด้วยก่อนที่จะภาวนาพรรษาเราก็ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ นะของเรานี่แหละ ฝึกพยายามเพียรพยายามปฏิบัติไม่หยุดมีการเดินจงกรม นั่งสมาธิ แต่ในบางครั้งมันเพลียมาก ก็ยังหย่อนลงมานั่นแหละท่านก็บอกว่าเอาหลังเนี่ย พิงฝาก็พอได้เออ แต่ว่าอย่าเอาหลังไปนอนราบเลยไม่ได้ จะไปเหยียดยาวก็ไม่ได้ นะหรือบางทีเราฝึกไปเนี่ยเราอาจจะเข้าสมาธิ ในตอนที่เรานั่งอยู่ก็ได้นะนั่งตัวตรงๆก็อาจจะเข้าสมาธิไปแล้วก็พักหลับไปสักครู่หนึ่งก็อาจจะทำได้สำหรับผู้ที่ฝึกนั่ง เข้าสมาธิได้ อาจจะตกภวังค์ไปได้มันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นการฝึกฝนอบรมจิตในการปรารภความเพียรนี่แหละ คนเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรความพยายาม ความเพียรพยายามนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญต้องปลูกฝังเอาไว้เป็นนิสัย เป็นปัจจัยของเรา เราจะทำการงาน แล้วเราเรียนหนังสือเราจะท่องมนต์ มนต์บทใดบทหนึ่งเช่นการสวดพระปาฏิโมกข์เห็นไหม เราก็ต้องอาศัยความเพียรความตั้งใจความพยายาม อยู่ที่เงียบๆนะท่องบททุกวันทุกวันก็ เรียนได้จบในพระปาฏิโมกข์หรือเรียนบาลีก็อาศัยแบบนั้น ต้องตั้งใจอย่างนั้น การปฏิบัตินี้ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก เมื่อเราเรียนรู้ ในข้อปริยัติปริยัติแล้ว ปฏิบัติก็ต้องทำให้ยิ่งขึ้นไป ต้องทำความเพียรทำพยายาม ขึ้นไปอีกนะ ไม่ประมาทละ ทั้งวันทั้งคืน วันนี้พวกเราก็คงจะพักผ่อนกันมาพอสมควรด้วย ถ้าตั้งใจว่าเราจะ เนสชิกไม่นอนกันทั้งวัดนี่แหละนะพยายามเถอะเพียร นะทั้งพระท่านอาวุโส ก็ตาม ถ้าท่านมีกำลังท่านก็จะพาเราทำด้วย ทุกๆคนต่างคนต่างมุ่งความเพียรเดินโยกมนั่งสมาธิ มองไปตรงไหนก็เห็นพระเดินโยกมนั่งสมาธิ ทุกคนก็มีกำลังใจ เพราะอะไร เพราะว่า ความสามัคคีของหมู่คณะนั้นให้เกิดความสุข เรียกว่าตั้งใจ ท่านนั่งได้ เราก็ต้องนั่งได้ เอ้า เขาไม่นอน เราก็ไม่นอนได้ ยิ่งตอนอยู่วัดหนองป่าพงนี่นะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ฆราวาส ท่านก็นั่งภาวนาปฏิบัติกันเต็มศาลาเลย พระก็นั่งอยู่ไม่ลุกไปไหนนะ ไม่หนีไปไหน ภาวนาอยู่อย่างนั้นน่ะ พระมองเห็นโยมแล้ว โอ้โห โยมนั่งนิ่ง ง่วงมั่งก็มีนะ ง่วงง่วงมั่งก็มี แต่ก็ตั้งใจสู้นะ ทำได้นะ เป็นร้อยๆคนก็มาถือเนสชิกได้นะ ไม่นอนเนี่ย ก็อัศจรรย์เหมือนกันด้วยบารมีธรรมของหลวงปู่ชาท่านนะ ที่ท่านสอนให้ญาติโยมก็ยังปฏิบัติได้ เพราะอะไร เพราะญาติโยมทั้งหลายก็ปฏิบัติตามพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นผู้นำนี่ไม่ท้อถอยเลย ตั้งใจ เมื่อการตั้งใจกันอยู่อย่างนี้เนี่ย เราก็ทำได้ ถ้าเราตั้งใจ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันน่ะ ผมก็ผมก็เดินธุดงค์ไปกับหมู่เพื่อน ไปกับหลวงพ่อมหาสมชายนี่แหละ ไปถึงวัดหลวงพ่อจันทร์ วัดบึงเขาหลวงนะ สาขาที่สองของวัดหนองป่าพง เดินไปถึงก็ประมาณห้าทุ่มแล้ว สงน้ำด้วย โกนศีรษะด้วย นะ ในที่สุดแล้วคืนนั้นก็เป็นคืนที่เขาจะต้องเนสชิกกัน เราก็เดินมาทั้งวันแล้วเนี่ย เขาเนสชิกกัน เราก็จะต้องไปนั่งภาวนาไม่นอนกับเขาเหมือนกัน นะ สู้ สู้ไม่ถอยว่างั้นนะ ตั้งใจภาวนาไปถึงตีสามตีสี่ก็ทำวัดสวดมนต์นั่นแหละ บางองค์ท่านก็เหนื่อยเพลียบ้างก็เป็นธรรมดา แต่ว่าความตั้งใจเนี่ยสำคัญ ถึงจะสงบไม่สงบ แต่ก็ไม่แน่หรอก ว่าเราอาจจะเกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นสภาวธรรม เห็นจิตสักแต่ว่าจิต เห็นกายสักแต่ว่ากาย มันแยกกันได้ โดยที่ไม่ต้อง ต้องตั้งใจอะไรหรอก เพียงแต่มีสติอย่างต่อเนื่องไป เมื่อทำไปต่อเนื่องไปแล้ว จิตสงบนิ่งมันก็จะเห็นเอง เห็นกายเดินไปเดินมาเคลื่อนไหวไปมานั่นน่ะ มันก็เป็นเหมือนสรีระยนต์ นั่งอยู่นิ่งๆมันก็เหมือนเป็นหุ่นยนต์ เพราะอะไร เพราะจิตที่นิ่งแล้วน่ะ เราก็จะพอมองเห็นธรรมะได้อย่างชัดเจน แต่กว่าจิตเราที่เราจะนิ่ง เราต้องเพียรนะ ตั้งใจอะ ทำกันตั้งแต่ว่านะ ห้าทุ่มไปแล้ว ยิ่งภาวนาเงียบๆ อย่างนี้จิตมันก็คลายจากความฟุ้งซ่าน คลายจากอารมณ์ทั้งหลาย ความจากความปรุงแต่งทั้งหลายไปแล้ว จิตจะสงบขึ้นมา มาจิตสงบนิ่งเข้ามาได้อย่างนี้นะ มีอานิสงส์มากทีเดียวเพราะการปรารภซึ่งความภาคเพียร ความเพียรความพยายามนี้เนี่ย มันไม่เกินวิสัยของพวกเราหรอกให้เราอดทนเถอะ นะคิดว่าในบางครั้งน่ะคนหลงป่าหลงเขาไปเนี่ยนะ สามวันสามคืน ห้าวันห้าคืนแหละไม่ได้หลับไม่ได้นอน ลำบากลำบนเขาก็อยู่ได้ หรือว่าคนที่ตกน้ำตกท่าลอยอยู่ในทะเลสามวันสามคืนกลางวันก็ตากแดด ไหม้จนเกรียมเอ้ากลางคืนก็เวิ้งว้างลอยอยู่ในทะเลไม่รู้ลอยไปไหนไม้กระดานแผ่นเดียวก็ต้องระมัดระวังมีสติ หลับไปเลยเดี๋ยวหลุด ไม้กระดานนี่มันลอยไปแล้วก็ตายแน่นอนก็ต้องคอย กอดไม้กระดานเอาไว้มีสติอยู่อย่างนั้นน่ะนี่สติแนบแน่นถึงจะเผลอหลับไปนะก็มีในความมีสติ อยู่อย่างนั้นนะสามวันสามคืนนะไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะ นี่พวกเราในสักคืนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องทำได้ถ้าเราตั้งใจเอาละในวันพระนี้เราจะถวายเป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชาสังฆบูชาปรารภซึ่งความเพียร ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์สร้างบารมีมานบนับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียวนี่การปรารภความเพียรอันนี้สำคัญมากเพราะบุคคลจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ความพยายามเมื่อปฏิบัติไปแล้วเพียรไม่หยุด เมื่อเพียรไม่หยุดเนี่ยนะมันก็ต้องเห็นธรรมะ เหมือนบุรุษนะหาน้ำในแผ่นดินก็ขุดไปไม่หยุดก็ต้องเจอน้ำ หรือเอาไม้ไผ่สองลำนำมาสีกัน สีไม่หยุดก็ต้องเกิดไฟ ขอให้ทำจริงๆเถอะปฏิบัติจริงๆถ้าเรา ต้องการของจริง เราปฏิบัติจริงๆเราก็ต้องได้ของจริงขึ้นมาก็คือธรรมะนั่นเองขอให้ตั้งจิตตั้งใจว่าวันนี้คืนนี้แหละเดินจงกรมนั่งสมาธิ เราจะต้องพยายามทำพูดน้อย ปกติเรานอนน้อยแต่คืนนี้เราจะไม่นอน นี่ไม่นอนพากันไม่นอนกันเนี่ยเอาทั้งวัดเลยแหละ นะ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยองค์นี้เจ็บป่วยบางทีท่านก็ต้องพักเพราะมีโรคประจำตัวของท่าน แต่ถ้าเราแข็งแรงดีเราพยายามเถอะ เราจะคิดว่าถ้าจิตผมแข็งแรง นะผมจะพยายามเลยนะ ทำความเพียรนี่คงจะไม่ง่วงเหงาหอนอนเราคิดอย่างนั้นพอดีไม่ได้ทำหรอก พอจิตแข็งแรงดีร่างกายมันก็อ่อนแออีกแล้ว เออมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นยามนี้แหละที่เรายังมีร่างกายแข็งแรงนี่แหละ แม้จิตไม่แข็งแรงแต่ว่าความตั้งใจสูง ความเพียรพยายามสูงเราก็ต้องทำได้ ให้ผ่านพ้นไปได้ยิ่งมีกำลังจิตมีกำลังวังชาที่ดีทีเดียวแล้วเราก็อาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ง่ายในขณะที่เราทำเพียงกลางคืนนี่แหละ ตีหนึ่งตีสองไปแล้วจิตสงบนิ่งสว่างขึ้นมาก็ได้ นะบางครั้งนะเขาไม่นอนกันหลายๆวันหลายๆคืนนะ มันจะวูบไปเนี่ยเขาก็เอา เอาผ้ามารัดตัวเองไว้กับเก้าอี้เลย ถ้ามันโงกไปแล้วเนี่ยกลัวว่าศีรษะมันจะกระทบพื้นนั่นแหละ ก็พยายามดึงเอาไว้ ถ้ามันง่วงก็ดึงเอาไว้ อย่างนี้ เขาก็ต่อสู้กันมาเหมือนกันนะ ตั้งใจ เพราะฉะนั้นให้พวกเรา ทุกทุกท่านทุกๆองค์ญาติโยมที่มีโอกาสก็พยายามปฏิบัติกัน ในวันนี้ในคืนนี้ ต่อไปก็แปล เป็นภาษาอังกฤษ